หลายทีมต้องฝ่าฟัน กว่าจะมาถึงจุดนี้ ทุกทีมต้องการพลังสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าคุณจะเชียร์ทีมไหน เราจะเป็นพลังสนับสนุนให้คนไทยเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลระดับโลก อย่างมีความสุข กลุ่มปตท.ผู้สนับสนุนหลักการถ่ายทอดสดในประเทศไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ประเทศไทยเรานะคะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว และในผืนแผ่นดินไทยนั้นก็ยังมีแหล่งน้ำมันด้วยนะคะ ซึ่งแหล่งน้ำมันแหล่งแรกของประเทศไทยจะอยู่ที่ไหน วันนี้รายการพลังงานเพื่อชีวิตมีคำตอบค่ะ
คุณผู้ชมครับ ตั้งแต่พ.ศ. 2464 หรือกว่า 93 ปีมาแล้ว ที่ประเทศมีการค้นพบแหล่งน้ำมันดิบอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ จากนั้นได้มีการขุดบ่อเพื่อกักเก็บน้ำมันไว้ เรียกชื่อว่าบ่อหลวง หรือบ่อเจ้าหลวง และนำไปสู่กระบวนการเจาะหลุมสำรวจของหลายหน่วยงาน นับตั้งแต่กรมรถไฟ กรมทาง กรมเชื้อเพลิงทหารบก กรมโลหะกิจ และได้มาอยู่ในความรับผิดชอบของศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือกรมการพลังงานทหารตั้งแต่ปี 2496 จนถึงปัจจุบัน ซึ่งให้ดำเนินการศึกษาวิจัย สำรวจ ขุดเจาะ และปรับปรุงแหล่งน้ำมันเชื้อเพลิงเอาไว้ใช้ในกิจการของกองทัพ และสำรองไว้ในยามศึกสงครามเพื่อความมั่นคงครับ สำหรับศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือได้ทำการผลิตน้ำมันดิบจากแหล่งน้ำมันดิบฝางมาประมาณ 54 ปี รวมปริมาณที่ผลิตได้ประมาณ 13 ล้านบาร์เรล จากการขุดสำรวจกว่า 295 หลุม โดยปัจจุบันมีน้ำมันดิบที่ผลิตจาก 8 แหล่งผลิตคือ แม่สูน สันทราย หนองยาง บ้านทิ โป่งนก บ้านไร่ โป่งทรายคำ และแม่ป่าไผ่ ซึ่งมีเพียงหลุมผลิตที่ผลิตได้จริงเพียง 61 หลุม และมีอัตราการผลิตเฉลี่ยประมาณ 800 ถึง 1,000 บาร์เรลต่อวันเท่านั้นครับ
ท่านผู้ชมคะแม้ว่าประเทศไทยเราจะมีน้ำมันที่ผลิตได้นะคะ แต่ก็มีปริมาณเพียงน้อยนิดเท่านั้นเองค่ะ และท่านผู้ชมอยากทราบไหมคะว่าน้ำมันจากแหล่งฝางนั้นจะมีคุณภาพเป็นอย่างไร พลาดไม่ได้ในสารคดีพลังงานเพื่อชีวิตในตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ฟุตบอลก็เหมือนชีวิต เวลาล้มแล้วต้องรีบลุก ฟุตบอลก็เหมือนชีวิต มีครึ่งหลังไว้ให้แก้ตัวใหม่